ตอนนี้นะครับคนที่ทำเวลาดีที่สุดในกลุ่มก็คือ โนหนึ่งของอุดรเรานั่นเองนะครับ คิมมี่ by สตาร์แม็กอุดรนะครับผม อยากบอกว่า เขาแม่งโคตรสุดยอดเลย โอ้ เขาโผล่มาเป็นคนแรกเลยครับของการเช็คเวลาวันนี้ อุ้ย โนหนึ่งอุดรดูเหลี่ยมดูเชิงแล้วฮึบ ฮึบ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 แม่ ไม่เป็นไรสู้หน่อยสู้หน่อยอีกนิดเดียว หายใจหน่อยหายใจสองอึก เออ
อู้ทางนี้
เออ
ไอ้ยี่เสือกหินโคตรลื่นเลย
เออมันเลื่อนไง
ไม่ได้ยากนะแต่ลื่น
เอ้ย สู้เขากิมมี่ฮึบ ฮึบ นี่รถเบานะครับนี่รถเบานะครับ สถานการณ์จริงนะครับตอนนี้บีบคั้นมากครับเวลายังเดินไปเรื่อยๆฮะ ครับผมครับครับครับ ดูจากสีหน้าแล้วเขาจริงจังนะครับวันนี้เขาเทสเวลา แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้ สภาพทางลื่นนิดนึงครับ สภาพทางลื่นนิดนึงครับ
เขาเข้ามาถึงแล้วเหรอ
ไม่อีกกลุ่มหนึ่ง
คนละกลุ่มเหรอ
คนละกลุ่มคิมมี่มาคนแรกเลยตอนเนี้ยโผล่มาคนแรกเลย สุดยอดอะ เข็นไปก่อนเข็นไปก่อนเออเข็นไปก่อน อย่าเปิดแรงอย่าเปิดแรงเดี๋ยวฟรี เออ เขาขึ้นความมาช้าเขาแล้วครับ ตอนนี้เขาเล็งเหลี่ยมแล้ว เร่งเบาๆเขาเร่งเบาๆ โอ้ย ไปต่อครับไปต่อไป วู้สุดยอดอะโน้หนึ่ง โอ้ยโผล่มาคนแรกเลยอะขี่ไปหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีครับตอนนี้ โอ้ ทางวันนี้บอกว่า สาหัสเลยครับ คนเดินนี่ยังยากครับตอนเนี้ย ขนาดผมเดินลงยังยากครับ สภาพดินดำครับ แต่ว่า โนหนึ่งอุดรมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตตามติดชีวิตเขาหน่อยนะครับจุดสุดท้ายครับผม เนินสเตอร์รูดนะครับ ที่เขาต้องสู้ครับ จุดสุดท้าย ครับ ครับ มีปัญหากับกอไผ่ครับมีปัญหาต้นไผ่ครับเออ เออ ยังรถไฟยังรถไฟ เออ เนี่ย สวย สมชื่อโนหนึ่งโนหนึ่งอุดรครับ อะไรก็เอาเขาไม่อยู่ครับตอนนี้ โอ้ ตั้งลำแล้วครับตั้งลำแล้วชูตรงเดียวเลยครับ เฮ้ย แล้ว ขอม้วนทีก่อนขอม้วนทีก่อน ม้วนมานี่ก็ได้ม้วนอีกรอบนึงก็ได้ครับโอ้โห ม้วนอีกรอบนึง อ๋อพักเหนื่อยก่อนครับ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เขาออกมาเป็นคนแรกครับเวลายังเดินอยู่ แต่ไม่มีใครไล่เขาทันแน่นอนครับ โนหนึ่งอุดรครับเป็นไงครับเส้นทางครับข้างในครับ โอ้โหหลุดมาคนเดียวครับ สุดยอดมากอ่ะ
เออ
โอ้โห เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้ให้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ให้โนหนึ่งอุดรพักกินน้ำก่อนนะครับ เอาครับ ฮาร์ดบอยฮาร์ดบอย เออ เอาแล้ว เอาแล้วตั้งลำดีๆตั้งลำดีๆหาจุด take มั่นๆหาจุด take มั่นๆ เออ เออถอยก่อนถอยก่อนเออปั่นปั่นหน่อย เฮิบเฮิบ เฮิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อะเฮ้ย เฮ้ย เขาขึ้นไปได้อะ <laughs> แต่คนถ่ายอะขึ้นไปไม่ได้ โอ้โห สุดยอดอะ โอ้โห อ๋อ แต่ต้องมีตัวช่วยครับต้องมีตัวช่วยแล้ว โอ้โหโดนที่ดินจากโดนโดนที่สีใส่หน้าครับ โอ้ สู้ครับสู้ครับ สู้ครับสู้สู้สู้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เฮียเลื่อนชิบหาย
สถานการณ์สร้างวีรบุรุษนะครับผม จัดไป
โอ้ยืนหนึ่งได้
สู่เขา บ้านเฮามันมึน
มันใช่ทางแข่งไหมเนี่ยพี่นนท์
โอ้ยแต่ กับกับถ้าฝนมันไม่ตกมันก็ได้อยู่ แต่ฝนมันตก
มันหมื่นครับมันหมื่น
อืม แต่รถเพียงจอดอยู่ถนนพุ่น
แน่
บอกกันเองนะ
ไปเลยไปเลยเห็นหนา
ไปเลยไปเลย
เออ
แล้วที่แรกแม่
เอาไปเลย
เอาละครับ เอาละครับ ซาวเอาเบิร์ดละครับตอนนี้โน่นหนึ่งครับ
โอ้สวัสดีครับ เดี๋ยวตั้งลำกันตั้งลำกัน
ขอบคุณทีมงานหนองวาซอนะครับ มาช่วยนักแข่งโนหนึ่งของเราวันนี้ คนนี้ทำเวลาออกมาก่อนเพื่อนเลยนะนี่ โอ้มาประมาณสิบกว่าคนเนี่ยแหละ
พี่เลยวะ
ไปเขาพาไปเขาจะได้ซอยหลายคน
เดี๋ยววางซะ
มือรถเลยเนี่ย
ข้างในมันท่านได้ออกมาอยู่
โอ้ย
มีออกมาผู้เดียวนี่แหละ
มือลันกรอบคนหนึ่ง
นี่ยังนี่สู้ไหมครับ มาต้องสู้มันสุดดิ
เฮ้ย โอ้เดินยังไม่ได้เลย
เออ
ถนนโคตรลื่นเลย
ผมจะรุยมานานแล้ว
เห็นมองลงนั่นเหลี่ยมๆนะป้าดว่าเล่นหลิวเบรกอยู่เนาะ
เฮ้ย
เมื่อกี้เกือบหลุดออก <laughs> ต้นขาลงอ่ะ
เนี่ยเกือบไปชุดตรงนั้นนั่นแหละ
ใช่
ซัดเลยนะต้องซัดเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย ซัดเลยซัดเลย ได้เปล่าได้เปล่าไม่ได้
มันไม่ใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ย
โคตรเลือด
เอาสู้ดูก่อนถอยลงมาเริ่มต้นใหม่ ลงมาเริ่มต้นใหม่ถ้าไม่ได้ก็ออกซ้าย ดี เอ็น เอฟ ไปยอม
ยอม
ไม่ยอมด้วยโอ้ยสมเป็นนอนหนึ่ง ขอฮัทบ้านฮะ
ไปเลย
ขออีกเกียร์ดิ เรียกกำลังใจหน่อยดังๆเลยดิ
ไป ไปบอย ลืมไปว่าเข้าเกียร์ไม่ได้จะเข้าเกียร์สองมันไม่ไป
เออ เออตอนนี้ลื่นมากครับฝนตก ดินดำครับ ส่วนคนที่อยู่ตรงนั้นก็คือโนหนึ่งอุดรครับผม คิมมี่สตาร์แม็กรับผลิตเสื้อกีฬาทุกชนิด ทุกรูปแบบ นะครับผมติดต่อเขาได้เลยครับ คิมมี่ by สตาร์แม็ก ครับตอนนี้โนหนึ่งเดิน เช็คเหลี่ยมลายอยู่ครับเดินถอดหมวกเช็คเหลี่ยมลายอยู่ จะขึ้นเหลี่ยมไหนลายไหนฮะ อาจจะต้อง ดี เอ็น เอฟ หรือเปล่า เขาบอกไม่ยอมฮะเมื่อกี้เขาบอกไม่ยอมเขาสู้ก่อน โอเค
ฉากเลยนะ
อ๋อตั้งลำได้แล้วครับ แต่ว่าเจ้าของรถสไลด์ลงไปนู่นแล้วครับ ยังยังไปต่อเรื่อยๆครับ กลับขึ้นมาเอารถก่อน
อะไรลงไป
หันขึ้นมา
ลงไม่ทันได้เลยกิ้งลงมารับ
สภาพ
น่าจะชิงรถ
สถานการณ์เป็นไงครับตอนนี้ขอสัมภาษณ์นิดนึงฮะ
โอ้นึกว่าเล่นสไลเดอร์
ดูดู
นาลีสวัสดีครับ
โอ้โห แต่แต่พูดดึงหลังให้ป๋าดึงหลังให้ยังบ่อยู่อยู่ ป๋าระวังก้นขี้ทางเด้อ
โอ้สบายมือเอาไปเลยครับเอาไปเลย
<laughs> เออ
เดี๋ยวจะคนดิ
ป้าป้าป้าออกมาแล้วบอ
คนเดียว โอ้ย
ป้าสุดยอดเลยคนอื่นเด้
โอ้ยน้องเขาก็ติดเยอะเลยนะ
เอ้ยสุดยอดเลย
เป็นไงระดับไหน ขี่มาได้ยอดกับขึ้นตัว
ป้าดป้าออกมาเป็นคนที่สองอ่ะ สุดยอดครับ โอ้โห
ไปเลยไปเลย
นี่ครับ
ขอดูมืออันดับหนึ่งอันดับสองหน่อยครับเออสุดยอดเลย ตอนนี้คือใครมาได้ไกลสุดคนนั้นชนะนะครับตอนนี้
ตอนนี้ชนะแล้ว
ไม่ไม่เอาเวลาครับตอนนี้คือใครเอามาไกลสุดคนนั้นชนะครับ
ไม่เอาเวลา กูยืนอยู่นั่นกูถ่ายสี่ชั่วโมงแล้วไม่บักไหนขึ้นมาหากูพอยักขั้นบักโต้งกะหาย
เอา ช่วงไป
บืนอยู่นี่ละแง่อยู่แค่
ปลาปลานั่นเนี่ย
บ่
ปลายื่นเนี่ย
นี้ว่าไปฮอดใส่เลย
บ่เห็นเลย นี่ล่ะผมเห็นนี่ล่ะ
มีไหมมีแค่นี้ล่ะผมอยู่นี่ผู้เดียวนะ
มีปลาล่ะกับโน่นหนึ่งอุดรเท่านี่ล่ะออกมานี่
ไปโอเคกลับบ้านได้เก่งเก่ง
พูดอ่ะพูดอ่ะผมยี่พูดอ่ะ
เก่งนะมึงวะวะ
เอาสู่ต่อ
ฝนตก
ขึ้นมาได้หรอก
มันขึ้นไม่ได้หรอกเอาไปหากินข้าวกันดีกว่า
หากินข้าวหา
กูนั่งกินเขาอยู่เลยกู
ไปลาก ไปลากถึงใจผมเลยว่ะหัวไว้เลยเบิดแห้ง มันถึงแห้งยันยันลม
ก็ถ้าผ่านเกียร์สองได้นะโอ้ย
เฮ้ยผิดหวังครับกับการขับขี่ของตัวเองครับโนหนึ่งอุดร โอ้โห
ผมยังงงว่าสิงัดตะคิวเลยเมื่อกี้ทางตรง
โอ้โหรถโนหนึ่งอุดรฮะ ขอฮาร์ดบอยนะฮะ
อาร์บอย
อันนี้เขาไปลุยเอ่อเนินสเตอร์รูดมานะครับ เขาบอกเขาบอกว่าปัญหาของเขามี
อีกสองคันเอ
อย่างเดียวคือ
บอครับเอ
ถ้าขาเกียร์ไม่หักเนี่ยเขาขึ้นสุดนะฮะ อ่า
โอ้ยเห็นแล้วลงเลยอีผู้อีผู้นึงเจ็บดัก เจ็บดักดักพัง แอน